เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่ 36หวังลี่เซียนรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย แต่นางก็ยังทะนงในความงามของตัวเอง จึงเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย ข้าหวังลี่เซียน คารวะพี่สาวเจ้าค่ะ มือที่ถือถ้วยน้ำชาอยู่ชะงัก ซ่งไปหลานเหลือบตามองสตรีเบื้องหน้า หวังลี่เซียนสมกับเป็นหญิงงามที่กู่จิ้นอันเคยหลงไหล ความงามของนางยากที่จะหาใครเทียบเคียง เพียงแต่ด้วยแววตาที่หยิ่งผยอง ท่าทางราวกับว่าทั่วทั้งแคว้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าเช่นนี้ สมควรกล่าวว่ากู่จิ้นอันเป็นคนตาบอดที่แท้จริง ใครให้เจ้าเรียกข้าว่าพี่สาว ความไม่พอใจบนใบหน้าผู้มาเยือนถูกเก็บซ่อนเอาไว้ มีเพียงรอยยิ้มกับน้ำเสียงแจ่มใส เราต่างก็เป็นพี่สาวน้องสาว เพราะเราใช้สามีร่วมกันมิใช่หรือเจ้าคะ ดูเหมือนว่าที่หวังลี่ถิงเตือนเจ้าเรื่องฐานะของตัวเอง มันไม่ได้ทำให้เจ้าสำนึกเลยสินะ รอยยิ้มเผือดลง คิดไม่ถึงว่าเรื่องที่นางทะเลาะกันเมื่อครู่จะรู้มาถึงหูอีกฝ่ายแล้ว ข้ารู้ตัวเจ้าค่ะ เพียงแต่ข้านับฐานะตัวเองจากความรู้สึกที่สามีมีต่อข้า ถ้าเขาอยากให้ข้าเป็นแค่อนุ เขาคงไม่บอกให้ข้าเรียกว่าท่านพี่จิ้นหง ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 คราวนี้เป็นฝ่ายซ่งไปหลานที่รู้สึกสูญเสียความมั่นใจทว่านางคือสตรีที่ควบคุมร้านค้ามากมาย และกลายเป็นสะใภ้ใหญ่ในจวนโหมาหลายปี คำพูดเพียงแค่นี้ไม่อาจทำให้ใบหน้าที่เรียบเฉยแสดงออกได้มากนัก รอยยิ้มหยอกปรากฏขึ้นที่มุมปาก ปลายนิ้วเรียวไหลไปตามกำไลหยกที่สวมติดข้อมือเอาไว้ เจ้าคิดว่าฐานะตัวเองในใจของท่านพี่สูงส่งถึงเพียงนั้นเชียว ข้าว่าพี่สาวเองก็ควรยอมรับเรื่องนี้ด้วยนะเจ้าคะ ซ่งไปหลานหัวเราะออกมา ราวกับขบขันเหลือเกิน ข้าไม่คิดเลยว่าคนที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวก่อนแต่งงาน สุดท้ายเป็นแค่สตรีที่ไร้เดียงสา บุรุษเวลาอยากจะได้สตรี ไม่ว่าอะไรเขาก็พูดได้หมดนั่นแหละ เจ้าคิดว่ามีสตรีในหอคานิกากี่คน ที่เคยเรียกสามีข้าว่าท่านพี่จิ้นหงบนเตียง คนฟังตะลึงงันไป นางไม่อาจยอมรับสิ่งที่อีกฝ่ายกล่าวมาได้ ความรู้สึกระหว่างข้ากับท่านพี่จิ้นหง ข้ารู้ดีที่สุด ถ้าเจ้าพึงใจจะเข้าใจเช่นนั้นก็ตามสบาย แต่จวนสกุลกู่ก็มีกฎที่เจ้าละเมิดไม่ได้ เจ้าเข้ามาเป็นเพียงอนุภรรยา พูดกันตามจริง ฐานะของอนุภรรยาที่เจ้าได้รับสูงกว่าสาวใช้อุ่นเตียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ดังนั้นเจ้าต้องเรียกข้าว่าฮูหยิน เรียกสามีของข้าว่าคุณชายใหญ่ ทุกครั้งที่เดินผ่าน เจ้าต้องก้มศีรษะทำความเคารพ ถ้าไม่มีใครเรียก ก็ห้ามเสนอหน้ามาที่เรือนใหญ่เด็ดขาด อ้อ เรื่องพวกนี้เจ้าต้องปฏิบัติกับน้องสาวของเจ้าด้วย เพราะฐานะของนางก็คือฮูหยินคนหนึ่งเช่นกัน อย่ารังแกกันเกินไปนักเลย หวังลี่เซียนได้ยินกฎแล้วรู้สึกว่าไม่สามารถยอมรับได้ นี่คือกฎสกุลกู ถ้ายอมรับไม่ได้ก็เก็บข้าวของออกไปเสีย กู่จิ้นอันรู้สึกประหลาดใจ เมื่อพบว่าภรรยาของเขาออกไปส่งหมอนานกว่าปกติ จนท่านโหกลับออกไปแล้ว นางก็ยังไม่มา ขณะที่กำลังจะใช้ให้คนไปตาม ก็มองเห็นร่างของภรรยาพ้นจากมุมของเรือนเข้ามาพอดี ปากที่กำลังจะเอ่ยทัก กลับหุบลงเมื่อเห็นใบหน้าซีดเซียว เขาเข็นรถเข้าไปใกล้ เอื้อมไปจับมือของนางมากุมไว้ มือที่เคยอุ่นตอนนี้กลับเย็นและสั่นเทา เกิดอะไรขึ้น หวังลี่ถิงไม่ได้ตอบในทันที แต่นางเข็นรถเข้าไปด้านใน แล้วปิดประตูให้สนิท เมื่ออยู่กับเขาเพียงลำพังจึงเอ่ยขึ้น ข้าบังเอิญไปพบพี่สาวมาเจ้าค่ะ ฮูหยินใหญ่ไปรับนางมาพอดี กู่จิ้นอันระลึกได้ว่าวันนี้จงเหมยจีจะต้องไปรับฝ่ายนั้นมา เขากุมมือที่ค่อนข้างเย็นเอาไว้ ลุกขึ้นจากรถเข็น จูงนางไปนั่งบนเตียง ถามนางด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าพูดอะไรกับนางหรือไม่ หวังลี่ถิงพยักหน้า นางเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด ใบหน้าของคนฟังเต็มไปด้วยอารมณ์ทั้งโกรธและพึงพอใจ รอยยิ้มประดับดวงหน้าคม เขาอุ้มภรรยายกขึ้นมานั่งบนตัก ใบหน้าที่ซีดเมื่อครู่กลับกลายเป็นสีแดง รู้สึกได้ถึงลมร้อนปะทะแผ่นหลัง สองมือโอบเอวแน่นไม่ยอมให้ขยับหนี ที่หน้าซีดมือสั่น เพราะตกใจที่พูดออกไปแบบนั้น หรือคิดมากเรื่องที่นางพูดเกี่ยวกับข้า ข้าตกใจที่ตัวเองพูดออกไปแบบนั้นมากกว่าเจ้าค่ะ แค่ยังไม่ชินที่ต้องเผชิญหน้ากับนางแบบนี้ ส่วนเรื่องที่นางพูด ข้าไม่ได้เก็บมาใส่ใจขนาดนั้นเจ้าค่ะ ข้ารู้ว่าท่านไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนี้ เพียงเพราะอารมณ์โกรธ ดีแล้ว อย่าไปฟังสตรีผู้นั้นพูดอีก แล้วก็ต้องทำตัวให้ชินกับฐานะนี้ เจ้าเป็นฮูหยินน้อย นางเป็นแค่อนุภรรยา ต่อไปเจอหน้ากัน นางยังต้องก้มศีรษะให้เจ้า เจ้าค่ะ หวังลี่ถิงพยายามเรียกความมั่นใจกลับคืนมา กู่จิ้นอันมองใบหน้าด้านข้างของภรรยา เขาภูมิใจที่นางเติบโตขึ้นมาเป็นเช่นนี้ ต่อไปภายหน้านางต้องชินกับฐานะภรรยาของเขา ความจริงการที่กู่จิ้นหงรับหวังลี่เซียนมาเป็นอนุภรรยา อาจจะส่งผลดีกับหวังลี่ถิงมากกว่า พี่สาวและครอบครัวคือปมใหญ่ในใจของนาง ไม่แปลกเลยที่การเผชิญหน้าครั้งนี้ จะทำให้นางรู้สึกตกใจและหวาดกลัว แต่เขาหวังว่าเมื่อต้องอยู่ร่วมกันในจวนแห่งนี้ และได้พบกันบ่อยขึ้น นางจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เช่นกัน ตอนที่ข้าไปเอาน้ำชา ได้ยินเสียงท่านพ่อหัวเราะ คุยกันเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ นางเพิ่งนึกขึ้นได้ จึงเอ่ยถามเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ กู่จิ้นอันยิ้มกับคำถามนี้ ข้าถามท่านหมอว่าเมื่อไหร่ข้าถึงจะสามารถดูแลภรรยาได้ คนฟังงุนงง ดูแลอะไรเจ้าคะ ข้าแข็งแรงดี สามารถดูแลตัวเองได้เจ้าค่ะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าสามีที่ดีต้องดูแลภรรยาเรื่องใดบ้าง ฐานะความเป็นอยู่เจ้าค่ะ หวังลี่ถิงระลึกรู้ว่าสามีที่ดีต้องสนับสนุนภรรยาในเรื่องฐานะการเงิน ความเป็นอยู่ และความปลอดภัยในชีวิต บางทีเรื่องที่เขาพูดอาจหมายถึงสุขภาพที่แข็งแรงจนสามารถดูแลความปลอดภัยในชีวิตของนางได้ นางจึงหันกลับมามองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน ท่านไม่จำเป็นต้องดูแลข้าเลยเจ้าค่ะ สำหรับข้าแค่ท่านแข็งแรงกลับไปเป็นรองแม่ทัพที่องอาจบนหลังม้าก็พอแล้วเจ้าค่ะ คำหวานที่ภรรยาป้อนใส่ทำให้หัวใจของเขาชุ่มชื่น ยินดีที่รู้ว่าเจ้าคิดแบบนั้น เพียงแต่หน้าที่ของสามีในการดูแลภรรยาอีกประการ คือต้องทำให้ภรรยามีความสุข ความพึงพอใจในทุกด้าน รู้หรือไม่ ทุกด้าน ในขณะที่กำลังงุนงง หวังลี่ถิงก็สะดุ้ง เพราะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ร่างของนาง นางหน้าแดงหันกลับไปต่อว่าสามี อย่าซนนักสิเจ้าคะ เอามือออกเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าคะ กู่จิ้นอันหัวเราะ ข้ากอดเจ้าอยู่ จะให้เอามือที่ไหนออกเล่า ก็ข้างล่าง ถ้อยคำติดอยู่ที่คอ ถ้าไม่ใช่มือแล้วอะไรที่สัมผัสก้นของนางอยู่ ใบหน้าแดงและท่าทางเขินอายอย่างนั้นทำให้เกิดความรู้สึกทั้งรักทั้งเอ็นดูอย่างบอกไม่ถูก กู่จิ้นอันกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าภรรยาของเขาจะไม่หนีไปไหน กลิ่นกายที่เขาเคยชื่นชมว่าหอม สะอาด แตกต่างจากพี่สาวที่มักมีถุงหอมกลิ่นฉุนติดตัวตลอดเวลา ความสะอาดของกลิ่นทำให้เขารู้สึกว่าร่างนี้เหมือนเด็กสาวที่เพิ่งพ้นวัยปักปิ่น สัมผัสเนื้อเนียนนุ่ม ชวนให้อยากบีบจับไปทั่วทั้งตัว อะไรก็ตามที่ไม่ใช่มือ ดูเหมือนจะแสดงอาการดื้อรั้นอยู่ภายใต้ผ้าที่ถูกสวมทับกันหลายชั้น เริ่มแรกอาจไม่รู้ แต่หวังลี่ถิงมิใช่จะไร้เดียงสา นางพอมีความรู้บ้าง เพราะตอนเช็ดตัวให้กู่จิ้นอัน ก็ได้เห็นอะไรต่อมิอะไรมาบ้าง เพียงแค่จินตนาการถึงบางสิ่งที่กำลังต่อสู้ ก็ทำให้ต้องสะบัดศีรษะไล่ความคิดนั้นออกไป เสียงทุ้มค่อนข้างแหบเอ่ยถาม รู้หรือไม่ว่าคืออะไร ไม่รู้เจ้าค่ะ ไม่อยากรู้ด้วยเจ้าค่ะ ตอบพลางขยับตัวจะลุกหนี ทันใดนั้นกู่จิ้นอันก็ส่งเสียงประหลาดที่นางไม่เคยได้ยินมาก่อนออกมา เป็นเสียงที่ไม่มีความหมาย ต่ำลึก คล้ายเสียงร้องด้วยความรู้สึกเจ็บปวด อาจเพราะอยู่ใกล้ จึงได้ยินราวกับว่ากำลังกระซิบที่ข้างหู อ้อมแขนแน่นขึ้น จนหวังลี่ถิงชะงักไปด้วยความตกใจ อย่าดิ้น เขาดุเสียงต่ำ ถ้าไม่อยากรู้ว่ามันคืออะไรก็อย่าดิ้น หวังลี่ถิงใช้สองมือปิดหน้า ไม่กล้าดิ้นอีก นางไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร จะลุกก็ไม่ได้ จะนั่งต่อไปก็ดูไม่ดี ความกระอักกระอ่วนเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เคยพบมาก่อน นางเอ่ยถามด้วยเสียงที่ค่อนข้างสั่น ท่านทำให้มันสงบลงไม่ได้หรือเจ้าคะ กลัวหรือ นางซุกหน้าเข้ากับฝ่ามือทั้งสองข้าง ผงกศีรษะอย่างช่วยไม่ได้ กู่จิ้นอันได้แต่หัวเราะอย่างอดกลั้น เอาเถิด จะโทษใครได้ เรื่องพวกนี้จะใจร้อนด่วนได้ ก็เกรงว่าจะทำให้ภรรยาตัวน้อยของเขาหวาดกลัว เขาปรารถนาให้นางเริ่มต้นด้วยความประทับใจมากกว่า ไม่เป็นไร ข้าจะรอเจ้าพร้อม แทนที่ได้ยินเช่นนั้น หวังลี่ถิงจะคลายกังวล นางกลับรู้สึกผิด ก่อนแต่งงาน แม้ว่าจะไม่มีใครคิดว่ากู่จิ้นอันจะฟื้นขึ้นมาหรือไม่ แต่ตามหน้าที่แม่สื่อยังมอบหนังสือให้นาง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าสาว ความรู้ของหวังลี่ถิงนับว่ามีพอตัว นางรู้ว่าเรื่องนี้ต้องจัดการอย่างไร และรู้ดียิ่งว่านี่คือหน้าที่ของภรรยาอย่างนาง แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าสามีถูกปล่อยให้รอ นี่มิใช่ว่านางบกพร่องในหน้าที่หรอกหรือ ไม่ต้องกังวล สามีคล้ายรู้ความคิดของภรรยา เขาลูบแขนปลอบโยน มันจะดีกว่าถ้าเราพร้อมกันทั้งคู่ ข้ารอได้ เพียงแต่อย่าให้รอนานเกินไปนักก็พอ ข้าขอเวลาแค่วันเดียวเจ้าค่ะ วันเดียว วันเดียว แน่ใจหรือ เขาถามย้ำด้วยความคาดหวัง นางพยักหน้าเหมือนนกที่กำลังจิกเมล็ดข้าว เจ้าค่ะ วันเดียว ได้ ถ้าเช่นนั้นข้าจะปล่อยเจ้าก่อน เจ้าค่อยๆลุก แล้วเดินออกไปไม่ต้องหันกลับมา หวังลี่ถิงรับคำสั่ง มือที่กอดเอวคลายออก ระหว่างที่นางลุกขึ้นนั้น ลมหายใจของกู่จิ้นอันกระชั้นที นางยังได้ยินเสียงเขาผ่อนลมหายใจลอดไรฟันออกมาด้วยความอดกลั้น สองมือยกขึ้นปิดหู พอพ้นจากตัวสามีมาได้ นางก็เดินจากไปทันที มิได้หันกลับมาตามคำสั่ง หวังลี่ถิงเลยออกไปที่โรงครัว แซงทำตัวยุ่งอยู่ในนั้นแทน ตกเย็น กู่จิ้นหงก็กลับมาจากด้านนอก เขากินอาหารกับสหายมาแล้ว จึงไม่ได้ร่วมโต๊ะ แต่ตรงกลับไปที่ห้องพักส่วนตัวเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ภายในห้องนั้นซ่งไปหลานกำลังนั่งรอเขาอยู่ ทันทีที่กลับมา นางก็เงยหน้าขึ้นมอง แต่ไม่ยอมพูดอะไร พวกเขาเป็นสามีภรรยากันมานาน ยายจะไม่รู้นิสัยใจคอกัน กู่จิ้นหงเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไร เพียงนั่งลงข้างนาง จับมือบางมาลูบไล้อย่างเอาใจ อารมณ์เสียทำไม ตัวต้นเหตุกล้ามาถามด้วยหรือเจ้าคะ ว่าข้าอารมณ์เสียทำไม ข้าก็อธิบายแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมยังต้องอารมณ์เสียอีก เขาถามเสียงอ่อน เรื่องนี้ตัวเองผิดก็ต้องยอมรับแต่เนิ่นๆ ไม่ก่อเรื่องให้กลายเป็นปัญหา ซ่งไปหลานหันมามองสามี เอ่ยเล่าด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ คนของท่านทำให้ข้าอารมณ์เสีย ตอนข้าเรียกนางมาพบ นางเชิดหน้าชูคอ บอกข้าว่าท่านรักแล้วก็หลงไหลนางมาก ถึงขั้นขอให้นางเรียกว่าท่านพี่จิ้นหง ในใจคงคิดว่าตัวเองเป็นฮูหยินรองมากกว่าอนุภรรยากระมัง แล้วเจ้าเชื่อที่นางเล่าหรือไม่ ข้าไม่ได้สิ้นคิดขนาดนั้นหรอกนะเจ้าคะ สตรีผู้นั้นไม่ได้มีอะไรดีเลย นอกจากรูปร่างหน้าตา จะฐานะหรือสติปัญญา ก็ไม่ได้ส่งเสริมท่านเลย ถ้าท่านจะหลงแค่รูป ป่านนี้สกุลกู่คงมีนางคณิกาเป็นอนุภรรยาอยู่เต็มจวน เสียงพูดสะบัดเพื่อให้รู้ว่าไม่พอใจ และเหยียดหยามคนที่ถูกพูดถึงมากแค่ไหน เลยไปประชดสามีที่ชอบเข้าหอคานิกาเป็นประจำด้วย กู่จิ้นหงพยักหน้ารับ เขาเองก็คิดแบบนั้น น่าเสียดายที่กู่จิ้นอันไม่ได้แต่งภรรยาแบบนั้นเข้าจวน มิเช่นนั้นแผนการของเขาคงราบรื่นกว่านี้ คาดคะเนได้เลยว่าน้องชายที่พิกลพิการจะถูกภรรยาละเลยตายเสียก่อนที่เขาจะวางเพลิง หรือต่อให้รอดมา หวังลี่เซียนก็คงไม่มีความพยายามจะพากู่จิ้นอันออกจากกองเพลิงเหมือนน้องสาว แผนการนี้ผิดพลาดก็เพราะกู่จิ้นอันได้ภรรยาดีเกินไป พอนึกถึงเรื่องนี้เขาก็เอ่ยถาม จิ้นอันเจอนางแล้วหรือ ยังเจ้าค่ะ แต่น่าจะรู้ว่านางมาแล้ว เพราะหวังลี่ถิงบังเอิญเจอพี่สาวที่หน้าประตูจวนพอดี แล้วเป็นอย่างไร ข้าเคยได้ยินว่าหวังลี่ถิงเป็นลูกไล่ของพี่สาว ข่าวลือนี้เป็นสิ่งที่สามารถสืบหาได้โดยง่าย เพราะหวังลี่เซียนเป็นบุตรสาวของภรรยาเอก ส่วนหวังลี่ถิงเป็นบุตรสาวของภรรยารอง บิดาจึงเข้าข้างพี่สาวมากกว่า กลายเป็นว่าผู้คนมักเห็นน้องสาวติดตามพี่สาวไม่ต่างจากสาวใช้ ซ่งไปหลานฟังแล้วยิ้มเหยาะ นึกไปถึงเรื่องที่ได้ยินเกี่ยวกับการประทะคารมของสองพี่น้อง คงไม่กลัวแล้วเจ้าค่ะ ตอนพบหน้าหวังลี่ถิงสั่งสอนพี่สาวเรื่องฐานะเสียด้วยซ้ำ ตอนนี้นางเป็นภรรยาเอกของคุณชายรอง ส่วนพี่สาวเป็นแค่อนุภรรยาคุณชายใหญ่ คงจะถือโอกาสนี้กดหัวพี่สาวเสียมากกว่า ผู้ฟังขมวดคิ้ว ช่างเถิด เพราะประเด็นสำคัญของเขามิใช่ว่าหวังลี่ถิงจะเป็นอย่างไร เขาสนใจแค่กู่จิ้นอันจะเป็นอย่างไรมากกว่า วันนี้คงต้องไป ใช่หรือไม่เจ้าคะ คำถามดังขึ้นขัดกับความคิด สายตาของซ่งไปหลานทอดมองด้วยท่าทางไม่พอใจ แต่ถึงอย่างนั้นนางก็มิได้โวยวายเอาเรื่อง เพราะรู้ดีว่าความคิดของสามีที่มีต่อฝ่ายนั้นเป็นอย่างไร อารมณ์ที่สงบเยือกเย็นนี้ทำให้สามียิ้มอย่างพึงพอใจ เขาลูบไล้มือของนางอีกครู่หนึ่ง นางมาวันแรก คืนนี้คงต้องไปหา แต่ไม่ค้างหรอก ข้าจะกลับมานอนที่นี่ ใครสนกันเจ้าคะ ท่าทางแง่งอนนั้นก็พอจะน่ารัก ก่อนจะบอกจุดหมาย ข้าให้นางอยู่เรือนส่วนท้าย ติดกับเรือนซักล้าง ท่านไปหาเอาเองก็แล้วกัน กู่จิ้นหงพยักหน้ารับคำบอกเล่า แล้วจึงลุกขึ้นเดินออกจากห้องไปทันที ทิ้งสายตาทอดอาลัยของภรรยาไว้เบื้องหลัง เรือนส่วนท้ายอยู่ค่อนข้างไกล กู่จิ้นหงต้องสอบถามบ่าวรับใช้อยู่เล็กน้อย เพราะไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน เพียงแค่เขาก้าวเท้าพ้นช่องประตูแบ่งเขตเข้ามา ก็พบร่างกระหงในชุดคลุมสีแดง นั่งรออยู่ที่ม้าหินด้านใน โคมไฟส่องให้เห็นภาพนั้น คล้ายเงารางเลือนเหมือนภาพฝัน สาวใช้ถือเตาให้ความร้อนอยู่ด้านข้าง หวังลี่เซียนที่หันกลับมายิ้มให้เขา ควรค่าที่บุรุษจะหลงไหลจริงๆ แต่เพียงแค่รูปเท่านั้น สองมือเรียวกอดกระวัดเข้าที่แขนของเขา ทั้งทรวงอกและแก้มแนบชิดอย่างยั่วยวน น้ำเสียงออดอ้อนเหลือประมาณ ท่านพี่จิ้นหง ข้ารออยู่นั่น คิดว่าท่านจะไม่มาเสียแล้ว สายตาที่ทอดมองอ่อนลง แม้แต่น้ำเสียงก็คล้ายจะปลอบประโลมใจ มือหนาโอบคลุมไหล่แบบบางของนางเอาไว้ มีงานให้ต้องจัดการในวังหลวงเยอะเลยกลับช้า แต่อย่างไรก็ต้องมาหาเจ้ามิใช่หรือ เจ้ามาที่จวนสกุลกู่วันแรกคงกลัว ข้าต้องมาปลอบ หวังลี่เซียนยิ้มอย่างผู้มีชัย ดวงตาพยองกล้า นี่อย่างไร ไหนเลยซ่องไปหลานจะรู้ดีกว่านาง ท่านพี่จิ้นหงทั้งรักทั้งหลงนางเพียงใด คอยดูเถิด นางจะทำให้เห็นประจักษ์ ค่าความรักของนางมีราคามาก ภายหน้าคนพวกนั้นจะต้องจ่ายให้ ด้วยการก้มศีรษะให้นางเมื่อยามพบเจอ คืนนั้นหวังลี่ถิงนอนเว้นระยะห่างเล็กน้อย ตราบใดที่ยังไม่ผ่านวันนี้ ยังมีเวลาให้นางเตรียมใจ กู่จิ้นอันที่นอนร่วมเตียงส่งเสียงหัวเราะใส่เสียด้วยซ้ำ นางไม่กล้าแม้แต่จะพลิกขยับตัว เพราะกลัวว่าจะไปสัมผัสอะไรที่มิควรเข้า จวนถึงเช้าดวงตาจึงโหลดำ เมื่อได้เห็นท่าทางยิ้มเหยาะของสามีก็สะบัดหน้าให้พอรู้ว่าไม่พึงใจต่อการกระทำ ฝ่ายนั้นก็ง้องอน ด้วยการจับมือจับแขนนางมาลูบไล้เอาใจ หลังจากกู่จิ้นอันฟื้นขึ้นมา อาหารเช้าทุกมื้อต้องรับร่วมกับคนอื่นในครอบครัว หวังลี่ถิงจึงช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า และเข็นรถเข็นออกไปเหมือนอย่างเคย ทว่าพอพบหน้ากู่จิ้นหงที่มาพร้อมส่งไปหลาน ฝ่ายนั้นก็ส่งยิ้มหยันมาให้ในนี้คงสื่อถึงเรื่องที่รับอนุภรรยาคนใหม่มาเมื่อวาน ชายบนรถเข็นแซงทำหน้าเศร้าและหงุดหงิดใจเล็กน้อย แต่ไม่ได้พูดอะไร เป็นเพียงการกระทำด้วยความสมเพชพี่ชายเท่านั้น เอาเถิด ให้เขามีความสุขไปสักหน่อย เพราะอีกไม่นานคงไม่ได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้านั้นแล้ว เมื่อมื้ออาหารเช้าจบลง กู่จิ้นหงก็เอ่ยถามน้องชายที่กำลังจะกลับเรือน เจ้าได้พบอนุภรรยาข้าแล้วหรือไม่ สายตากู่จิ้นอันแสดงถึงความเบื่อหน่าย แต่ครู่หนึ่งยามมองศพพี่ชาย กลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจ พบหรือ พบทำไม คุณชายอย่างข้ามีอะไรให้ต้องไปพบอนุคนหนึ่งของท่าน กู่จิ้นหงรับรู้ได้ถึงความไม่พอใจนั้น ความสุขจึงอาบไปทั่วใบหน้า ก่อนจะเงยมองหวังลี่ถิงที่ก้าวถอยออกไปเล็กน้อยอย่างรู้งาน แล้วก้มกระซิบข้างหูน้องชาย ข้าไปพบนางมาเมื่อคืน อดีตคนรักของเจ้าคนนี้ฝีมือไม่ธรรมดาเลยรู้หรือไม่ แต่เจ้าคงไม่เข้าใจหรอกว่านางเร่าร้อนแค่ไหน เพราะว่าเจ้าเป็นแบบนี้ คงนึกไม่ออกว่าผัวเมียเขาทำอะไรกันบ้างตอนกลางคืน ไม่พูดเปล่า ยังหัวเราะใส่หน้าแล้วเดินจากไป ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ